สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่ อยากจะร้องไห้มากๆเลย มากรีดยางนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้กรีดเนาะฝนตกนะคะ ฝนตกไม่ได้กรีด แล้วทีนี้ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าเอ่อ ฝนมันหยุดนะคะ แล้วบรรยากาศมันก็โอเคนะคะ บรรยากาศมันไม่ร้อนนะคะ เพราะยางไม่ชอบอากาศร้อนนะคะแนนก็เลยตัดสินใจจะมากรีดยางนะคะ ทุกคน ก็ตั้งใจกรีดหนึ่งล็อกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงหนึ่งล็อกนะคะ ทุกคน ฝนตก โอ้โห เพิ่งหยอดน้ำกรดเสร็จนะคะ วิ่งเลยนะคะ ทุกคน ฝน ฝนมาเลย จะให้ดู เนี่ย ขาวมาเลยนะคะ ตรงภูเขา ตอนแนนมากรีดไม่ ไม่แรงนะคะ มันก็เลยกรีดไปเรื่อยๆกรีดไปเรื่อยๆได้ประมาณสัก ห้าแถวนะคะ ฝนก็ แบบนี้แหละค่ะ แนนก็เลยรีบวิ่งหยอดน้ำกรดนะคะ มาคนเดียวนะคะเพราะว่า พ่อบ้านไปทำงานนะคะทุกคน ดูดูดู เนี่ย นั่นหยอดน้ำกรดเสร็จแล้ว น้ำฝนก็โดน ยางต้นนี้จะออกเยอะนะคะ ประมาณสองมีดทุกคน เสียดายมาก ถ้าเอาแบบ เอาให้ยางมันไหลกว่านี้สักนิดนึงนะคะก็จะได้กว่านี้ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะคะ เราหยอดน้ำกรดเสร็จแล้ว ฝนก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันแข็งแล้วนะคะ โอ้ยฝน ฝนทำร้ายเรา เบิกกันนะพี่น้องผม ทุกคน ฝน มันก็หยอดน้ำกรดเสร็จนะคะนั่งพัก ให้หายเหนื่อยสักนิดนึงก็จะกลับบ้านนะคะ ไปหา เลาะดูเงาะก่อน วันนั้นมาหยอดน้ำกรดกับพี่แววพี่แววเห็นเงาะนะคะ สองลูกสี่ลูก เงาะขาดน้ำนะคะก็เลยไม่เป็นเท่าไหร่ ปีที่แล้วต้นเท่านี้ก็ได้กินนะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ดกนะคะ ปีนี้ ขาดน้ำนะคะ ไม่มีเลย เงาะอร่อยมากวันนั้นได้สี่ลูกนะคะ ไปเอามาเก็บสี่ลูก กรอบอร่อยมากเปลือกบาง ไม่รู้ว่าเงาะพันธุ์อะไร แต่รู้แค่ว่ามันอร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูปีหน้า จะเป็นให้ไหมจะออกลูกออกผลให้หรือเปล่า โอ้ย นั่นก็เหนื่อย <laughs> อยากหากินอะไรหวานๆ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะคะทุกคน ดูฝนฟ้าไม่เป็นใจแล้ววันนี้ อุตส่าห์ตั้งใจมากรีดยาง อุตส่าห์ตั้งใจมากรีดยางนะคะทุกคน โอ้ย ฝน ฝนกระหน่ำ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ก็ ตากฝนกลับนะคะ ถ้าไม่ตากฝนกลับอ่ะ กลัวจะไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่าฝนก็เริ่มแรง แล้วทีเนี้ย แถวนี้แบบ เอ่อเส้นนี้นะคะสะพานเส้นนี้อ่ะน้ำชอบท่วมนะคะถ้าฝนตกแบบทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวเราจะกลับไม่ได้นะคะ ไปทุกคนเดี๋ยวเรา เดินทางกลับบ้านกันนะคะ ใครทำอะไรงกๆ อยู่ที่มืดๆนะคะ ครัวสำรอง ครัวเตาถ่านนะคะตรงนี้ ไม่มีไฟ
อืม
ทำอะไรคะ
ต้มหน่อไม้ครับ
ต้มหน่อไม้
ครับ
โอ้ไปทำงานได้หน่อไม้มาด้วย
ครับผม
หน่อไม้อะไรอ่ะ
หน่อไม้กุ
หน่อไม้โกะ
ใช่
อยู่ไหนหน่อไม้
หืม
หน่อไม้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่น
โอ้เดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้นะคะทุกคน ใสใสใส ป๊าดนี่บอหน่อไม้นะ
ดีออก
โอ้โห เพื่อละซอม เราต้อง โอ้โห ขาวจั๊วอ๋อ โอ้ หน่อไม้ โอ้ขาวจั๊วเลยทุกคน เอาคำไม่ได้ฮอตไม่แม่นหน่อไม้ไผ่สิบ่ ฮะ หน่อไม้โกะ <laughs> โอ้สวยสวย ขาวมาก อ่ะเดี๋ยวเพิ่มแสงให้ดู ป๊าด เมนูต้มนะคะ ต้มเอ่อ คู่กับน้ำพริกกะปินะคะ เมนูที่พ่อเต๋าชอบ เดี๋ยวเราต้องซ่อมซะก่อน พ่อบ้านก็ พ่อบ้านก็งงๆอยู่ทางนู้นนะคะกำลังจะ ดังเตาถ่านนะคะดังไฟ โอ้ คนดังติเฮ้ย คนดังวะ
อืม
<laughs> คนดัง กำลังจะติดไฟนะคะจะก่อไฟ ต้มหน่อไม้นะคะเราต้องซ่อมหน่อไม้ก่อนเนาะ ค่อยต้ม
ใช่
จะทำเมนูอะไรคะต้มหน่อไม้น้ำพริกกะปิบ่
ใช่แล้ว
อืมไปทำงานนะคะได้ของแถมมาด้วยเมื่อคืนนอนเขาหนึ่งคืนนะคะเพิ่งกลับมาวันนี้ ได้หน่อไม้มาด้วย เดี๋ยวเราไป เอ่อ เคลียร์หน่อไม้นะคะทุกคนไปซ่อมหน่อไม้ก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะมา ซ่อมหน่อไม้นะคะทุกคน โอ้ยหน่อขาวๆทั้งนั้นเลย ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะสามน้ำ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำต้มนะคะ อันนี้เป็นน้ำกินนะคะ น้ำกินแถวบ้านมะนาวไม่มีเด้อทุกคนต้องไปตักเอาอยู่นู่น
น้ำประปาภูเขาครับ
เออเป็นน้ำกินใช่ไหม
ใช่
แต่น้ำประปาแถวบ้านล่ะ
กินไม่ได้
ใช้อย่างเดียว ไปเดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะทุกคน เข้าเตากัน
อืมเนี่ย
อืมเห็น
มุ้ยเตา เอา อืม
ต้มไว้นะคะเผื่อจะได้กินก็น่าจะพรุ่งนี้นะคะทุกคน สำหรับเมนูนี้นะคะ เอาไว้กินพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวอัปเดตคลิปอีกนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไปเมนูต่อไปเก่งหน่อไม้
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย